สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เปิดตัวชาบี้ซิมอน จากสโมสรเอเบไลป์ซิกโดยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร โดยชาบี้กล่าวว่า เมื่อสเปอร์โทรหาผม ผมก็ตอบรับทันที ผมจะนำความสร้างสรรค์มาสู่ทีม และพร้อมทำงานหนักเพื่อสโมสร โดยชาบี้จะสวมเสื้อหมายเลข เจ็ด คนใหม่ของไก่เดือยทอง มากันที่สโมสรอาร์เซนอลครับ บรรลุข้อตกลงเปียโร อินคาบิเอ เซนเตอร์แบ็กจากไบเอิร์นเลวาคูเซน โดยตกลงค่าตัวกันที่ ห้าสิบสอง ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญายาวจำนวน ห้า ปี ในขณะเดียวกัน อาร์เซนอลก็อนุญาตให้ยาคุบคิวิออร์เดินทางไปตรวจร่างกายกับปอร์โต หลังตกลงค่าตัวกันที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโร สุดท้ายครับ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับนิโคลัส แจ็กสัน จากเชลซี แบบสัญญายืมตัวจำนวน หนึ่ง ฤดูกาล เป็นราคาจำนวน สิบห้า ล้านยูโร พร้อมกับออปชั่นซื้อขาด แปดสิบ ล้านยูโร แบบไม่บังคับ และนี่คือข่าวการเซ็นสัญญาของนักเตะที่น่าสนใจในวันนี้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องติดสตั๊ด Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ